เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน พบกันกับผม Makoto กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำปืน meta ประจำซีซั่นนี้กันครับว่ามีปืนอะไรที่ตอนนี้เก่งบ้างครับ สำหรับ build หลักที่ผมใช้สำหรับปืนในคลิปนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ สามารถลงไปดูกันได้เลยนะ ก่อนที่จะไปดูกันครับว่ามีปืนอะไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ครับ และกดกระดิ่งด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครกันได้ ผมจะลงคลิป tips แบบนี้ทุกวันพุธ แล้วก็คลิป build หรือคลิป gameplay เนี่ยทุกวันศุกร์ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปเริ่มกันที่ปืนแรกกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกอย่าง เค สี่หนึ่งหก กันครับ ซึ่งปืนนี้ก็จะเป็นปืนยอดฮิตในตอนนี้ที่ใครหลายๆคนใช้ และเป็นปืนที่ผมใช้ในการไต่ขึ้น Marshal ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยครับ ข้อดีของปืนนี้นะครับ เป็นปืนที่ลั่นไวและยิงล้มเร็ว แถมมีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับสายวิ่งไถมากๆเลยครับ แรงดีดปืนนี้ก็จะมีแค่แนวตั้งทำให้สามารถคุมได้ง่ายด้วย ถ้าเรานะครับแต่งบาเรลสั้นเนี่ยก็จะทำให้ hip fire แม่นและยิงง่าย แถมความคล่องตัวสูงและเข้า scope ไวมากครับ กลับกันถ้าเราแต่งบาเรลยาวก็จะทำให้ปืนนี้มีแรงดีดที่น้อยคุมง่ายครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่มีระยะที่น้อยมาก ถ้ายิงไกล damage จะตกและหายไปพอสมควร แถมแรงดีดนะครับ ถึงจะมีแค่แนวตั้งเพียงอย่างเดียว แต่ก็มีแรงดีดที่เยอะมากทำให้คุมได้ยากสำหรับมือใหม่ เป็นปืนที่ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ Stability ปืนนี้ก็น้อย แล้วก็ทำให้ปืนส่ายในตอนโยกซ้ายขวาไปมาครับ โดยรวมปืนนี้เหมาะสำหรับสายไล่ไถและเล่นระยะใกล้ถึงประชิดครับ แล้วก็ปืนนี้สามารถยิงระยะกลางได้ด้วย ทำให้เหมาะกับคนที่เล่นสาย Assault กับหมอมากๆครับ ปืนนี้นะครับคลาสที่ใช้ได้ก็จะมี Assault Support แล้วก็ใน Recon ก็จะใช้ได้เฉพาะ Hack Claw ครับ ปืนต่อมาครับ เอส จี ห้าสอง ซึ่งเป็นปืนที่จริงๆแล้วเก่งมาตั้งนานแล้ว และผมก็ชอบใช้มากๆเลย ข้อดีของปืนนี้นะครับ เป็นปืนที่ลั่นไวและยิงล้มเร็ว แถมมีความคล่องตัวสูงเข้า scope ได้ไว วิ่งไถได้ครับ แรงดีดปืนนี้จะเน้นไปที่แนวตั้งทำให้คุมได้ง่ายมากๆ ระยะไกลก็สามารถทำ damage ได้ดีเช่นกัน เพราะว่าเป็น เอ อาร์ ที่ระยะไกลทำให้ damage ตกน้อยนะครับผมเวลายิงไกลๆ ข้อเสียของปืนนี้นะครับ มันจะมีกระสุนแค่ สี่สิบห้า นัดทำให้แม็กหมดไวมาก แต่ถ้ามีแม็ก หกสิบ นัดมันก็คงจะโกงมากเกินไปครับ ปืนนี้นะครับ มีการดีดออกข้างเล็กน้อยด้วย ไม่ได้ดีดออกแค่ข้างบนอย่างเดียว ทำให้อาจจะคุมได้ยากสำหรับคนที่ไม่ถนัดคุมซ้ายขวานะครับ ปืนนี้นะครับ โดยรวมเป็นปืนที่เหมาะสำหรับทุกสายเลย ยิงได้หมดทั้งใกล้ไกลและประชิด ส่วนคลาสที่เล่นปืนนี้ได้จะมีแค่ Assault กับ Recon ครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ เค สิบสอง นะครับ เป็นปืนที่สมดุลและเก่งมากในด้านของ Stat โดยรวมและ Overall ครับ ข้อดีจะเป็นปืนที่มีความคล่องตัวสูง และลั่นไม่ช้าไม่เร็วเกินไป ทำให้คุมได้ง่ายครับ กระสุนไม่หมดไวด้วย damage ต่อนัดก็ดี และเมื่อเทียบกับความเร็วในระดับประมาณนี้ก็จะถือว่าเป็นปืนที่ล้มไวมากๆปืนหนึ่งเลยครับ แรงดีดของปืนนี้จะเน้นแนวตั้งทำให้สามารถจับทางได้ง่าย แล้วก็เป็นปืนที่ stat สมดุลและ balance ดีมากๆเลยครับ ข้อเสียนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ดีดแนวตั้งเยอะมาก และอาจจะคุมยากสำหรับมือใหม่ แถมกระสุนก็มีน้อย สี่สิบห้า นัดด้วยครับ ถ้าอยากได้ เจ็ดสิบ นัดเนี่ยก็ต้องแลกกับความคล่องตัวที่ต่ำมากๆ และก็ไม่มีแม็ก หกสิบ ให้เลือกด้วยครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืนที่เหมาะสำหรับทุกคนเลย เป็นปืนที่เล่นง่ายและ balance ดีมาก stat สมดุลที่สุดแล้วครับ คลาสที่เล่นได้นะครับก็จะเป็น Assault และ Engineer ครับ ต่อมาเรามาเอาใจสาย Engineer และ Recon กันครับ ด้วยปืน เอ ยู จี ปืนนี้นะครับเป็นไรเฟิลที่เก่งที่สุดสำหรับ Engineer และ Recon แล้วครับ ข้อดีของมันเป็นปืนที่มีระยะไกลมากๆ แถมกระสุนตกกระทบเร็วทำให้สามารถยิงไกลได้ดีมากครับ แถมแรงดีดก็น้อยมากๆ และกระสุนก็ไม่ลั่นไวไปด้วยทำให้เป็นปืนที่คุมได้ง่ายเป็นอันดับต้นๆในเกมเลยครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับ เราจะต้องเลือกระหว่างแม็ก สามสิบ นัดที่กระสุนน้อยแต่คล่องตัวสูง หรือ หกสิบ นัดที่กระสุนเยอะแต่ความคล่องตัวต่ำครับ แถมปืนนี้นะครับยังแต่งได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ด้วย ไม่มีแม็กตรง มีแต่แม็กกลม แล้วก็ไม่สามารถเลือกสต็อกเองได้ครับ ปืนนี้นะครับ overall แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบยิงระยะกลางขึ้นไป ไม่ชอบยัดหรือเล่นระยะประชิดครับ สำหรับคลาสที่เล่นปืนนี้ได้ก็จะมี Engineer และ Recon ครับ ถัดมาจะเป็น เอส เอ็ม จี อย่าง เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นั่นเองครับ เป็นหนึ่งใน เอส เอ็ม จี ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้เลยด้วย ข้อดีของมันนะครับ เป็น เอส เอ็ม จี ที่มี damage เยอะเป็นอันดับ สอง ในหมู่ เอส เอ็ม จี รองแค่ เอส อาร์ สาม เอ็ม และเป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่มีระยะไกลที่สุดด้วย เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นๆครับ สำหรับระยะนะครับจะใกล้เคียงกับไรเฟิลหลายๆกระบอกเลย แถมความเร็วตกกระสุนเนี่ยก็จะเท่ากับไรเฟิลหลายๆกระบอกด้วยครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืนที่แรงดีดไม่เยอะแถมลั่นไม่ไวมากทำให้คุมง่ายๆมากครับ ความคล่องตัวก็สูงมากเช่นกัน เพราะว่าเป็น เอส เอ็ม จี ทำให้เข้า scope ไวแถม hip fire แม่นพอสมควรด้วย กระสุนนะครับถึงจะมีแค่ สี่สิบ นัด แต่ด้วยความที่มันแรงและไม่ลั่นไวไปทำให้หนึ่งแม็กเนี่ยสามารถยิงได้หลายตัวและกระสุนไม่หมดไวไปครับ แต่กลับกันในฝั่งข้อเสียนะครับ ด้วย สี่สิบ นัดของมันเนี่ย ถึงกระสุนจะหมดช้าก็จริง แต่ก็ต้องระวังยิงหมดแม็กด้วยครับ เพราะกระสุนน้อยอยู่ดี และปืนนี้นะครับเป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่ลั่นช้ามากๆ เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นๆเลย เวลาเจอคนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ ปืนนี้นะครับเหมาะกับทั้งมือใหม่มือโปรเหมาะกับทุกคนเลย เป็นปืนที่เก่งมากๆ และสามารถใช้เล่นแทนไรเฟิลได้เลย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ เอส เอ็ม จี ครับ สำหรับคลาสที่เล่นปืนนี้ได้ก็จะมีสาย support หรือหมอ และก็สาย recon ครับ เรามาต่อกันที่ปืนสุดท้ายอย่าง เอส อาร์ สาม เอ็ม กันครับ ปืนนี้นะครับเป็นอดีตปืนลูกรักของผม แล้วก็เป็นปืนที่โดน nerf มาหลายรอบแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเก่งอยู่ดีครับ ข้อดีของปืนนี้นะครับเป็น เอส เอ็ม จี ที่ damage เยอะที่สุดเลย แถมแรงกว่าไรเฟิลบางกระบอกด้วย และด้วยความที่มันแรงครับ บวกกับความลั่นเร็วของมันเนี่ยทำให้มันเป็นปืนที่สามารถยิงล้มได้ไวมากๆครับ ความคล่องตัวของมันก็สูงมากพอสมควร แถมยัง hip fire ได้ดีอีกด้วย pattern แรงดีดก็ง่ายครับ คุมได้ไม่ยากเท่าไหร่เลย แต่ข้อเสียของมันนะครับ แม็กหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ สี่สิบห้า นัด และด้วยความที่มันลั่นเร็วมากๆ ทำให้กระสุนเนี่ยหมดไวมากๆเลยครับ ต้องยิงระวังระวังหน่อยนะ ระยะก็ไม่ได้เยอะมากครับ ทำให้ damage เนี่ยตกเวลายิงไกลได้ และรวมกับกระสุนตกกระทบที่ช้าครับ ถึงแม้ว่ามันจะยิงไกลและคุมง่ายเนี่ย ก็จะทำให้เราต้องยิงกะอยู่ดีทำให้ไม่ค่อยเหมาะกับการยิงไกลเท่าไหร่ครับ ปืนนี้นะครับเหมาะสำหรับสายยึดพื้นที่สายยัดนะครับ หรือว่าคนที่ชอบเล่นจังหวะแปลกๆ ส่วนคลาสที่เล่นปืนนี้ได้ก็จะมีแค่หมอเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแบบนี้ได้อีกต่อไปเรื่อยๆครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและรับชมคลิปใหม่ๆกันก่อนใครได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย